กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เขามาอยู่กับคอกคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าตกอกตกใจเด้อคุ้ยดิพี่น้องบ่เป็นสร้าง
<laughs> บ่เป็นสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเมื่อนี้ในวันที่13เด้อ
ครับผม
13 กุมภาพันธ์ 2568
ครับ
EP ที่18
EP ที่18เนาะครับเนาะ
เอา
มีเงี้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ FC ก่อน
ครับผม
FC ไอ้แม่ท้อง4 เดือนนะไปหาคุณแม่คำพ้องเด้อ
ครับผม
อำเภอเรนูนครจังหวัดไปนครพนม
ครับผม
เอาจัดส่งเรียบร้อยขอบบุญขอบคุณได้หลาย
ครับ
ออกลูกเป็นตัวแม่เด้อแม่คำพ้องเด้อ
ครับผม
เอาส่งข่าวพญายไก่นำเอาแม่แรกก่อน
อุ้ยเบิ่งเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ครับผมเอา
แม่นี่แม่แรกแหกหมันความสูงเป็น151ผุนนี่นี่
มีเงี้ยพี่น้อง151
ครับเอาสถานะกล้วยแม่นี่ความสูง151บวกลบ
มีเงี้ยพี่น้องส่วนสูง151บวกลบ
เพิ่นผสมมันกับเพชรสยามแล้วเด้อ
แม่สถานะของแม่เพิ่นก็คือเพิ่นเป็นแม่แยกลูกมาเด้อพี่น้อง
แม่แยกลูก
ก็คือเพิ่นผสมกับพ่อเพชรสยาม
ได้24 วัน
ครับผมผสมกับสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ
กล้วยแม่นี่เป็นสายป่านสุรินทร์
ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นปานสุรินทร์เนาะพ่อเนาะ
ป่านสุรินทร์ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
สายปานสุรินทร์แม่นพี่น้องมีนาล่ะถึง
ผสมกับไก่สายอุทัยบาดนี้
ครับเนี่ยพี่น้อง
เพราะว่าเพชรสยามเป็นสายอุทัยดิ
เป็นลูกลุงลูกไส้ของลุงเพชรเนาะ
แมน
ครับ
อันนี้เพิ่นเป็นสายป่านสุรินทร์บาดนี้
ครับผม
ผสมขามสายพันธุ์
เนาะ
แฮะค่าก่อสร้างอุดรหมด
ป้าดตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาถอยขาลังน้อยนึงพ่อ
เอาถอยจัดทายเพิ่นโกโก้นี่แหละครับต้น
พี่น้องก็คือสัตว์ไอ้เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
สองตัว
ครับผมลูกมา2ตัวเด้อตัวที่3นี่ก็คือให้พี่น้องไปรุ่นเนาะ ผสมได้จังมือแล้วพ่อ
ได้24 วัน
ได้24มือพี่น้องครับ
เปิดไว้85คะแนน
แม่น85,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ยได้กับหมูจักเทียเนี่ย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งครับผมใหญ่บ่ใหญ่
เอามาเบิ่งอัตลักษณ์กล้วยไทยเฮา
ผมเอาเบิ่งนะครับหน้าตาเพิ่นครับพี่น้อง
พุ่นเห็นเนาะ
เนี่ยพี่น้องครับ
เอาตาแต้มน่ะแก้มเจ้ากระจ้ำน่ะเห็นบ่
ตาแต้มแก้มจ้ำเนี่ย
เล็บงามให้
แล้วพี่น้องสายป่านสุรินทร์เพิ่นอัตลักษณ์เพิ่นก็สิบ่ค่อยโดดเด่นปานใดเนาะ
แต่ว่ามีอยู่
แต่ว่าก็มีพี่น้องเบิ่งครับผมนี่สังเกตได้ครับผมนี่ตาแต้มแก้มจ้ำมีพี่น้องเบิ่งวงเขาพี่น้อง
งาม
เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยเนาะพ่อเนาะ
นี่แหละครับสายป่านสุรินทร์แท้เบิ่งอ่องข้อเพิ่นบัดนี่พี่น้อง
ผมเนี่ยโอ้ยพี่น้องเบิ่งครับผมโอ้ผมข้าวครับผมกีบเล็บกีบเท้าเด้อพี่น้องเด้อ
ม้วนป่านเหรียญบาทงามอีหลี
ครับกีบเล็บกีบเท้าดีธรรมชาติมากพี่น้องครับบ่ได้ตบบ่ได้แต่งครับ
เล็บน้อยกอดดี
เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับผมยืนเชิดพูดนะโอ้
เอาไปเป็นแม่บอกเปิดไว้85คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเดินได้น้อยพ่อเดินได้น้อยครับเดินเบื้องท้ายเลยครับบัดนี้
อันท้ายเดียนแจ้งอีกแล้วหมูข่อยก็ได้
ครับเดินเบื้องช่วงท้ายเพิ่นเลย
มามาหลามา
เนี่ยพี่น้องครับเป็นแม่ที่เง่ามากเลยพี่น้อง
เงาเงา
ครับนี่เง่าใหญ่ครับผม
เรา
เบื้องท้ายหางครับ โอ้พี่น้องเบื้องหางครับผมหางกระไหลเนาะพ่อเนาะ
หางก็โอเคเลย smooth ขนาดควายตัวนี้
พี่น้องเอ้ย
เงาบ่
พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงว่าเป็นตัวผู้คนละพี่น้องเอ้ยเห็นที่แรกก็เลยพี่น้องพูดนะ
เอาขันบ่แกบใจมาเบิ่งหน้าคอกมาจับเบิ่งบ่ายเบิ่ง
เนี่ย
โอ้ยติดท้องมานี่ซ้ำถึกรางวัลที่สองละมุเจ้า รางวัลที่หนึ่งมันดีหลายโพด รางวัลที่สองกับพ่อละ
ครับผมเอาพ่อเอาวนมาจัดท่าบอกสถานะอีกรอบครับผม
มาล่ะมามามา
เนี่ยพี่น้องใหญ่บ่ใหญ่ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับเด้อ
มามาให้พิจารณาซ่อมมึง
คือเขามาเบิ่งตัวจริงได้เลยพี่น้องครับ
เอา
เบิ่งเอาครับผม
เอาควายแม่นี่ความสูง151บวกลบนะ
ครับ
สถานะเพิ่นผสมเพชรสยามได้24วัน
ครับ
อันนี้เพิ่นเป็นสายป่านสุรินทร์ผสมมันกับเพชรสยามสายไอ้อุทัย
ครับผมนี่ก็คือยักษ์ส่วนยักษ์เนาะพ่อเนาะ
ยักษ์ใหญ่ส่วนใหญ่
พันธุกรรมควายยักษ์เชิงสองเลยพี่น้องเด้อนี่มาบวกกันครับผม
เขาท่าแล้ววัน
พี่น้อง
เขาท่าแล้ว เอาแต่ละพี่น้องเปิดไว้85คะแนน
ครับผมมักจะโทรเข้ามาสอบถามต่อรองเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาไปตัวต่อไปครับ
ครับ
เอาครับผมมาพบกับชุดที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อชุดที่สองสถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่ความสูง147บวกลบเด้อ
โอ้พี่น้องสูง147
สถานะเพิ่นเป็นแม่ลูกแม่
ครับผม
แม่ลูกสาวอายุ2 เดือนลูกเจ้าไม้มีใบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเป็นลูกสาวของพ่อเจ้าไม้
เบิ้งแข้งขาโลด
เดือนครับผมนี่เนาะเกิดจากแม่147เด้อพี่น้อง
แม่น
ครับผมแม่เพิ่นนี่เฮาบ่ได้ผสมไปพ่อ
บัว
ก็คือให้พี่น้องเอาไปผสมเอาเนาะ
ไปผสมกับเมื่อหมู่เจ้าเลย
นี่แหละพี่น้องมักพ่อใดให้พี่น้องไปผสมเอาเด้อครับ
เพิ่นนั่นก็เป็นฮอนแดดแล้วกล้วยข่อยก็ได้
กล้วยน้อยตัวนี้บ่ขาเหย้าเลยพี่น้อง
โอ้ยปาดยีราฟพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ลูกเจ้าไม้
ลูกสาวของพ่อเจ้าไม้
โอ้ยเพิ่นย่างย่างย่างอีหลายย่างเพิ่นเบิ่งก่อน
พี่น้องอยากให้เบิ่งลูกเพิ่นก่อนเนาะ
เอา
ลูกไปเบิ่งลูกเพิ่นก่อน
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับ อยู่นำแม่เพิ่นครับนี่พี่น้อง
เปิดไว้65คะแนนเด้อ
แข้งขาไหมครับผม
แม่ลูก
เนี่ยแม่ลูกนี่เปิดไว้65,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
65,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นลูกสาวของพ่อเจ้าไม้
เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นเทื่อนึงเหรอล่ะเพราะยายไก่ว่าซั่นเพิ่นนะเจ้าของเก่าหมู่เฮาก็ไปซึ่งเอาไปผสมเอา
แม่นี่เป็นสายทางไหนพ่อ
สายไปปานสุรินทร์
แม่เพิ่นนี่ตัวนี้ก็เป็นสายปาน
ปานสุรินทร์คือกันนี่พี่น้องนี่
ก็คือควายมาตรฐานเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแต่ว่าคนละคอกเด้อพี่น้อง
ก็คือไปเมาอยู่รอบบ้านเดียวกันเลยพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าอยู่คนละคอกกัน
หน้าตาสวย
ก็คือได้มานี่แหละพี่น้อง
เอามาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเฮามาละควายข่อยฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยตาแต้มน่ะ
เอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อน พี่น้อง
แก้มเจ้ากระจ้ำ
แต้มแก้มจ้ำเนาะนี่ครับผมโอ้บอกพร้าวอ่องข้อสองอ่องเด้อพี่น้องเด้อโอ้บอกพร้าวใหญ่ๆครับนี่ กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่กีบเล็บกีบเท้าครับผม
เอาหน้าตา ครับ มึงหน้าตาพุ่น
เนี่ยครับผม หัวหมอทองพี่น้อง นี่วงเขาสไตล์เดียวกันเลยพี่น้อง
แม่น
วงเขาเพิ่นครับ
กระดานเขาใหญ่ ทรงนมลูกโอเคเลยล่ะ ครับ ไผผ่าน
ที่สำคัญเลยคือตัวลูกเนาะพ่อเนาะ ขานี่หลายแฮงพี่น้องครับ ขาเงา
ขาเงา
นี่ครับผม หัวโหนกเด้อพี่น้องเด้อ หัวโหนกๆ ครับ
เอ้ย ละไป
โอ้ย สีนี่เป็นสีดอกเหล้าพี่น้องครับ
เอาละมา
เนี่ย โอ้ย พุ่นน่ะ แม่นี่เป็นแม่ที่ตัวลำยาวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ยาวสไตล์
ได้ยาวได้
สายป่านสุรินทร์แหละพี่น้องครับ
ดีเนาะ มาล่ะ มา มา
ได้ยาวได้โครงสร้างใหญ่ๆ ครับผม
โอ้ย ข่อยฮ้อนแล้ว
เบิ่งนี่แหละพี่น้อง ครับ ห่าวพี่น้อง
เอา
นี่ครับผม
เอาทวน ทวน
เอาทวนเลยพ่อ
กล้วยแม่นี่ความสูง 147 บวกลบสถานะ
ครับผม
เพิ่นเป็นแม่ลูกเด้อ
ครับ
เพิ่นขึ้นแล้วล่ะ ผู้เจ้ากะตัวต่อไป ผู้เจ้ากะไปสัตว์ไปซื้อเอาเด้อ
ครับผม
เปิดคะแนนไว้ 65 คะแนนเด้อ
ครับผม 65,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
สำหรับแม่ลูกชุดนี้เนาะ
ครับ
เป็นลูกตัวเมีย เป็นลูกสาวของพ่อเจ้าไม้ อายุ 2 เดือน
แม่น
ครับผม เกิดจากแม่ 147 ครับผม ให้พี่น้องเอาไปลุ้น เอาไปลุ้น เอาไปผสมเอา
แม่น
พี่น้องมักพ่อใด หรือว่าพี่น้องสิพัฒนาไปแบบใด ก็ให้พี่น้องเอาไปเลือกใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ครับผม นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีนำเสนอพี่น้องอยู่ส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่แหละพี่น้องครับนี่แหละพี่น้อง
เอาฝาก เอาฝากช่องใบบุญเด้อ
ครับผม
ช่องใบบุญชาแนลในช่องยูทูบคือเก่าล่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามในเพจเฟซบุ๊กกับใบบุญใบหยกฟาร์ม
ครับ
ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ
ครับผม เอา นี่แหละพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ